พูดกันถึง Processor Intel Gen 13 เนี่ยครับต้องเล่านิดนึงนะครับตอนก่อนเปิดตัวเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าประทับใจมากมายนะในส่วนของสถาปัตยกรรมเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมตีว่า Gen 13 มันเหมือน Gen 12 เวอร์ชันเบ่งกล้ามหรือว่าเป็น Gen 12 ร่าง Final จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับแบบร่างสุดท้ายอ่ะก็คืออะไรที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันควรจะไปอยู่ใน Gen 13 นะครับแต่พอเปิดตัวมาจริงเนี่ยโหประสิทธิภาพนี่ก็ตกใจเหมือนกันนะครับทำได้น่าประทับใจมากนะครับถึงแม้จะเป็นพื้นฐานเดิมแต่ว่าก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าไอ้พื้นฐาน CPU Hybrid ของ Intel เนี่ยพอเป็นของจริงแล้วมันน่าประทับใจขนาดไหนนะครับแต่ว่าที่ผมทดสอบไปเนี่ยตอนนี้ที่มีในตลาดเนี่ยมันก็มีอยู่แค่รหัส K นะครับซึ่งเป็น CPU บอกตรงว่าเป็น Unlock สำหรับคนที่ค่อนข้างจะมีตังในกระเป๋าเยอะสักหน่อยนะครับคนทั่วไปเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ค่อยสนใจรหัส K สักเท่าไหร่นะครับโดยที่ CPU Gaming เนี่ยขวัญใจมหาชนนะครับปัจจุบันก็คงจะเป็น 12400 หรือว่า 12500 อะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไอ้2ตัวนี้ถ้าวัดกันแล้ว performance กับการเล่นเกมมันเป็นอะไรที่อาจจะเหมาะสมกว่านะครับแต่ก็ยอมรับแหละว่าถ้าคนสุดจริงๆยังไงมันก็สู้ไอ้พวก i9 1290 ไม่ได้หรอกครับเพียงแค่คนส่วนใหญ่ที่เขาประกอบคอมเล่นเกมไอ้พวก i5 1240 1250 มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่านะครับวันนี้เรามาพูดถึง Core i5 ที่เป็น segment ของคนส่วนใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับไอ้ Processor i5 ตัวใหม่นี่แหละครับเป็นรุ่นที่คนเขารอกันอยู่นะครับตอนผมรีวิว Core i9 1390K ไปคนก็บอกว่าแรงแต่ก็จะมีคอมเมนต์อีกส่วนหนึ่งนะครับบอกว่ารอดู Core i5 นะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยว่ามันเป็น CPU ของคนส่วนใหญ่เหมือนกับ Gen 12 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับผลทดสอบล่าสุดโผล่มานะครับ Intel Core i5 13500 นะครับซึ่งก็เป็น Raptor Lake รุ่นใหม่ของ Gen 13 นะครับเขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยน่าประทับใจมากนะครับเพราะว่าเมื่อมันเทียบกับ 12500 segment เดียวกันของ Gen 12 แล้วเนี่ยผลทดสอบหลุดออกมาบอกว่าตัวใหม่ Gen 13 แรงขึ้นกว่าเดิม 56% นะครับในส่วน Multi Thread Performance นะครับน่าประทับใจมากนะครับ 56% ตรงนี้สาเหตุเลยคืออะไรนะครับสาเหตุก็คือเขาเป็นร่าง final ไงฮะครั้งนี้ Core i5 เองก็มีการปลดล็อก Efficient Core ให้มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้สนใจ Efficient Core เท่าไหร่เน้นในส่วนของ Performance Core มากกว่าตัวใหม่นี้นะฮะพอมันเป็น Raptor Lake เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมี 8 Efficient Core ใส่เข้ามานะครับพูดกันถึง Efficient Core นิดนึงนะครับหลายๆคนจะคิดว่า Efficient Core เนี่ยมันเป็น Core ประหยัดพลังงานนะครับมันไม่ได้แรงนะครับก็จริงอยู่นะครับมันไม่ได้แรงเมื่อเทียบกับ Performance Core นะครับแต่ว่าถ้าคุณนับ Efficient Core พลังการประมวลของมันแล้วเนี่ยมันก็สู้กับ Performance Core ของ CPU Intel ใน Gen ก่อนๆหน้าสัก 2-3 Gen ได้แบบสบายๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าไม่นับ Efficient Core ไม่ได้นะครับเพราะว่าเหมือนคุณเอา Intel แบบ Gen 10 อะไรอย่างเงี้ยแอบเข้ามาใส่เพิ่มเติมเข้าไปในนี้เป็น Efficient Core ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นแปลว่า พอมันเอาเข้ามาพลังประมวลผลรวมออกมาแล้วเนี่ยประสิทธิภาพ Multi Thread ก็จะต้องดีอย่างแน่นอนนะครับคะแนนออกมาเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกนะครับมาส่องรายละเอียดสเปคกันก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์จีนนะ ซึ่งเขาก็ให้รายละเอียด CPU ตัว ES หรือว่า Engineering Sample มานะครับ ไม่แปลกเลยนะครับโปรเซสเซอร์พวกนี้ปัจจุบันนี้มีส่งให้พวก สื่ออะไรต่างๆได้ลองใช้กันแล้วนะครับ เพียงแค่ผลทดสอบอาจจะยังไม่อนุญาตให้เปิดเผยออกมาเท่านั้นนะครับ และประเทศจีนคุณก็รู้กันอยู่มันเป็นแหล่งผลิตนู่นนี่นะครับเขาก็ต้องมี CPU sample ไปลองใช้กันอยู่แล้วนะครับอ่ะกลับมาเข้าเรื่องนะครับ ไอตัว 1350 Core i5 เนี่ยครับมันมี Turbo Frequency 1 Core นะครับที่ 4.8 ถึง 4.9 GHz ขึ้นอยู่กับว่าคุณดูในซอฟต์แวร์ไหนนะครับ แล้วก็ All Core ทั้งหมดเนี่ยฮะมี Turbo Frequency ที่ 4.4 GHz นะครับ ส่วน E-Core Efficient Core เนี่ยจะได้สูงสุดที่ราวๆ 3.4 GHz นะครับ อันนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาอะไรบ้างนะครับ เมื่อเทียบกับไอตัวเก่าก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือปัจจุบันนี้นะครับ มันจะมี 6 Performance Core และก็ 8 Efficient Core นะครับ คล้ายๆกับตัว Core i5 รหัส K นั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้นะครับ บวกกับ Core Config โดยรวมที่มันมี 6 Performance Core กับ 8 Efficient Core เนี่ยทำให้โปรเซสเซอร์ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งถ้าคุณเอาตัวนี้ไปเทียบกับรหัส K12600K ของ Gen 12 แล้วเนี่ย ไอ้ 1350 ธรรมดาไม่ K เนี่ยครับ มันยังมี Efficient Core มากกว่าตัวนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ทำให้ประสิทธิภาพมันเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ Cinebench R23 เนี่ยไอตัว Multi Thread นะครับทำคะแนนได้ที่ 19,861 คะแนนนะครับ เมื่อเทียบกับ Gen ที่แล้วนะครับ Gen ที่แล้วเนี่ย 12500 นะครับทำให้ที่ 12,678 คะแนนนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมากว่า 56%นะครับ CPU Z Benchmark ก็เช่นเดียวกันนะครับ 1350 ทำให้ที่ 8,222 ใน Multi Thread นะครับ และก็ตัว 12500 เนี่ย Gen ที่แล้วนะครับทำได้ที่ 5,108 คะแนนเท่านั้นนะครับ แปลว่าตัวใหม่นี้แรงขึ้นกว่าเดิมถึง 61%เลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ที่ผมบอกไปเนี่ยที่น่าประทับใจก็คือ Multi Thread ทั้งนั้นนะครับ คุณยังไม่ได้ยินในส่วนของ Single Thread เลยนะครับ Single Thread นี้มันก็ไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพของ Cinebench R23 มีทำให้ที่ 1,901 เมื่อเทียบกับ Gen ที่แล้วที่ 1,736 นะครับ นั่นแปลว่ามันดีขึ้นประมาณ 9%เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมสิว่าเดี๋ยวนี้งาน Single Thread มันก็แทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ จะเป็นเกมจะอะไรก็แล้วแต่เอาไป render มันก็ Multi Thread ทั้งนั้นนะครับ แล้วถ้า Single มันดีขึ้น 9%คุณก็นับไปแล้วกันนะครับว่า thread โดยรวมมันมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะดีขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนั่นแหละฮะ อ่ะ และก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าอันนี้มันเป็น Chip Engineering Sample นะครับ Engineering Sample ส่วนใหญ่จากประสบการณ์ที่test CPU มานะครับ มันก็ ไม่ใช่ชิปที่ดีที่สุดณเวลานั้นนะครับ แปลว่าอาจจะมี Boost Clock ที่ไม่ได้สูงที่สุด ไม่ได้สูงเท่าตัวขายจริง เท่าตัวที่คัดชิปคุณภาพออกมาแล้ว เพราะว่า Engineering Sample ส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการจะส่งไปให้ผู้ผลิตเมนบอร์ดหรือผู้ผลิต partner อะไรต่างๆ ได้ลองใช้งานเฉยๆ ไม่ได้เน้นโฟกัสในเรื่องของประสิทธิภาพในช่วง peak แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็แปลว่าตัวที่ขายจริงเนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่แรงขึ้นมากว่านี้อีกด้วยซ้ำก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สรุปนะครับสำหรับเทปนี้ผมคิดว่าไอ้ CPU Intel Gen 13 เนี่ยจากตอนแรกที่เป็นรหัส K ผมคิดว่ามันแรงอย่างก้าวกระโดดแล้วนะครับ แต่ว่าพอเป็น Core i5 รหัส Mainstream ทั่วไปไม่ K เนี่ยผมกลับมองว่ามันก้าวกระโดดมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวรหัส K ก็แน่นอนว่าอาจจะมีจำนวน core มี thread เพิ่มอะไรขึ้นมา แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็เพิ่มตามยุคสมัยเฉยๆแต่ว่าไอ้ Core i5 เนี่ยมีการปรับ segment ใหม่เลยนะครับจากก่อนหน้านี้ไม่มี e-core ครั้งนี้เขาเอา e-core ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับและ e-core แต่ละตัวนี่มันก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันคือการอัปเกรดในยุค mid range ที่ผมเห็นว่าก้าวกระโดดอย่างแท้จริงสำหรับ Intel Gen 13 ในครั้งนี้นะครับ ใครที่กำลังจะรอประกอบคอมอยู่และคิดว่าจะออก Intel Gen 12 ณ เวลานี้ผมคิดว่ารออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ คุณจะได้ processor mid range ราคาอาจจะไม่ได้หนีกันมาก แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าหนีกันเยอะฮะ